สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำลาเต้เป็นลาเต้ร้อนนะครับครั้งที่แล้วเราได้ สอนวิธีทำคาปูชิโน่และดูวิธีสอนวิธีเช็คฟองนมนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำลาเต้ร้อนนะครับ ลาเต้ร้อนก็จะมีนมเป็นส่วนผสมเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นที่ต่างกันก็คือชั้นของฟองนมนะครับลาเต้ก็จะมีส่วนของนมเยอะหน่อยฟองนมก็จะบางหน่อยนะครับแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับเหมือนเดิมครับเราจะตวง นะครับไม่ใช่เอาน้ำเทใส่เข้าไปแบบใต้วาล์วนะครับเหมือนทุกครั้ง อันนี้เราจะตวงเข้าไป 30-40 นะครับ ml ที่พูดอย่างนี้คือบางท่านต้องใช้เวลาในการศึกษานิดหนึ่งไปลองทำดูก่อนครับ น้ำกาแฟที่กลั่นได้เราต้องการ 15-20 ml นะฮะ เพื่อให้ได้ช็อตเอสเปรสโซ่ที่มีคุณภาพนะครับ หลักการเดิมครับก็ตวงเข้าไปให้มัน ล้นๆนิดหนึ่งนะครับเมล็ดกาแฟที่เราใช้ทำเนี่ยฮะเราจะตวงเข้าไปโดยใช้ตัวบาสเกตของมันเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับ ตวงไปล้นๆกลับมาก็จะต้องแน่นๆนิดหนึ่งนะครับ เราพยายามจะทำให้มันดีที่สุด ด้วยศักยภาพของตัวโมก้าพอทที่มันพอทำได้นะครับ จากนั้นเนี่ยฮะบดเรียบร้อยแล้วผมก็ ตักผงกาแฟเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้แน่นหน่อยนะครับหลักการเหมือนคาปูชิโน่ครับใส่ไปแทมไปนะครับ เพื่อให้มัน ตัวกาแฟเนี่ย มันมีปริมาณ นิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ช็อตเอสเปรสโซ่ดีๆคุณภาพออกมาทำไอตัวลาเต้นะครับจากนั้นผม tamp ครับให้มันแน่นนิดนึงนะครับแล้วเราก็ tamp ครับ tamp ให้มันหนึ่งให้มันแน่นสองให้มันเปิดพื้นที่ให้กาแฟที่เหลือในลงไปนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับท่านก็ใส่เข้าไปเพราะว่าเราตวงเข้าไปเท่าไหร่เราก็ต้องใส่กลับให้หมดนะครับ ด้วยหลักการก็ประมาณ 15-20 กรัมนะครับ ใส่ครับใส่เข้าไป หลักการเดียวกับคาปูชิโน่นะฮะเพราะว่า มันเป็นเมนูร้อนเพราะฉะนั้นกาแฟก็จะต้องมีความเข้มข้น นะครับเพื่อที่จะ ไปสู้กับนมแล้วก็เราเพราะตัวลาเต้นี่ยิ่งนมปริมาณน้ำนมเยอะในแทมครับก็แทมครับ ก็แทมเข้าไปให้มันแน่นจากนั้นก็ปิดฝาตั้งไฟครับ นะครับเมนูลาเต้คาปู ขายดีนะครับแล้ว2เมนูนี้ผมจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะฮะถ้าจะหวานก็ให้ลูกค้าเขาใส่เองนะครับ ปกติผู้ที่ทาน2เมนูนี้ก็จะไม่ค่อยชอบใส่น้ำตาลสักเท่าไหร่แต่ก็มีครับที่ขอน้ำตาลเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใส่น้ำตาลตอนที่เรา ทำเมนูนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะมา เหมือนเดิมครับอุณหภูมิของนมนะครับ 55-65 องศาเนี่ย เป็นเมนูที่เป็นอุณหภูมิที่นมจะให้ความหวานด้วยตัวของนมเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความหวานออกมาเกินจากนี้ก็ นมก็จะไม่หวานแล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้น เราจึงต้องมีสเกลที่วัด อุณหภูมิของนม เพื่อที่จะได้ อุณหภูมิที่ถูกต้องนะครับ สักพักก็กาแฟก็ออกครับ ปิดไฟครับทีนี้ผมจะเทดูฮะเราจะดูช็อตอันนี้นะครับมันจะมี crema ที่สวยงามนะครับเพราะว่าเราทำลาเต้จริงๆจริงๆลาเต้นี่เราไปทำลาเต้อาร์ตได้นะฮะ ท่านจะเห็นว่าชั้นของ crema จะออกมาสวยงามนะครับ นี่คือชั้นของตัวช็อตเอสเปรสโซ่นะครับ ลาเต้ก็จะเป็น ชั้นของนมเนี่ยเยอะกว่าชั้นของฟองนมนะฮะ คิดวิธีคิดง่ายๆนะเนี่ยผมจะใส่ท่านจะเห็นว่าช็อตสวยงามนะครับถ้ากาแฟเราคุณภาพแล้วเนี่ยฮะเราจะได้ crema ออกมาสวยงามโดยที่เรากลั่นจากตัวโมก้าพอท ก็ยังจะได้ crema ที่สวยงามแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ตีฟองนมครับอุณหภูมิตามที่เรียนครับ 55-65 นะฮะเหมาะสมและดีที่สุด the best ครับสำหรับนมนะครับจะใช้นมยี่ห้อไหนก็แล้วแต่สะดวกนะครับ อาจจะตีไม่ต้องฟูมากเท่ากับ คาปูชิโน่นะครับ เพราะว่าลาเต้ ชั้นของนมจะเยอะกว่าชั้นของฟองนม จากนั้นก็เทนมนะครับ ผมใช้แก้วนี้เพราะมันพอดีนะครับท่านก็ไปลองดูว่าแก้วช็อตทั่วไปนะครับที่ท่านใช้อยู่ หรือว่าแก้วที่ขายที่เป็นแก้วร้อนงั้นก็จะพอดีอยู่เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็เทครับ มันจะมีชั้นของนมเยอะกว่า นะฮะ ชั้นของน้ำนมจะเยอะกว่าชั้นของฟองนมนะผมก็จะเทน้ำนมลงไป ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ท่านจะเห็นว่าฮะน่าทานมากนะครับ จากนั้นฟองนมนี่ผมจะตักจริงๆผมเทพวกก็ได้แต่ผมจะตักให้เห็นนะครับเราใช้แก้วใสเพื่อให้ท่านเห็นว่าชั้นของฟองนมนิดเดียวเองเห็นไหมอยู่ด้านบนนิดเดียวเอง นี่คือลาเต้ครับจะเห็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับคาปูจะถึงขอบเลยแต่ลาเต้จะอยู่ด้านบนนิดเดียวเป็นชั้นของฟองนม นะฮะก็จะเป็นชั้นของเอสเปรสโซ่ช็อตนมแล้วก็ฟองนมนิดเดียว เมนูนี้อร่อยนะครับ ย้ำนะครับผมไม่ใส่น้ำตาลเลยทั้ง2เมนูนะฮะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบคาปูกับลาเต้ให้เห็นนะครับ แต่คาปูเราทำไว้สักพักหนึ่งละ มันก็อาจจะมีการยุบตัวของตัว ชั้นของฟองนมนะฮะนี่ฮะท่านจะเห็นเลยครับว่า ลาเต้กับ คาปูชิโน่มันต่างกันที่ชั้นของฟองนมแบบนี้นะครับ แล้วก็วิธี test ก็เหมือนเดิมครับเราก็ใช้ช้อนก็ได้ครับอย่างที่เคยนำเรียนแล้วก็ผมทำคลิปไว้แล้วท่านก็ไปดู วิธี test ชั้นของฟองนมง่ายๆในแบบฉบับของเรานะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองทำดูครับท่านจะ เข้าใจครับต้องลองทำครับ ขอบคุณครับ